สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ค่ะ คนอังกฤษ ประชากรอังกฤษ คนไทยในอังกฤษ เขามีบัตรประชาชนเหมือนคนไทยไหมนะคะอ่าเพื่อนๆว่าเขามีไหมคะ บัตรประชาชนนะคะ ลองเดากันนะคะซันนี่อยู่อังกฤษมานะคะ ก็ไม่เคยทำบัตรประชาชนเลยนะคะอ่าเขาไม่มีบัตรประชาชนเหมือนระบบคนไทยนะ แต่เขาสามารถจะเช็คได้อย่างไรนะ ว่าคุณเป็นคนอังกฤษนะคะ หรือว่าสามารถจะเช็ค Data หรือข้อมูลอย่างไรนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ก็ขอเน้นย้ำนะคะว่าสิ่งที่ซันนี่นำมาแบ่งปันนะคะ ไม่ใช่เชิงวิชาการนะคะ แต่เป็นประสบการณ์ของคนไทยนะคะที่อยู่ประเทศอังกฤษมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลประสบการณ์การใช้ชีวิตที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ อืม ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ มาฟังกันนะคะว่าคนอังกฤษนะคะเขาไม่มีบัตรประชาชนแล้ว รัฐบาลนะคะหรือองค์กรต่างๆ สามารถจะเช็คข้อมูลได้อย่างไรนะคะทุกคนนะคะจะมี National Insurance Number นะคะก็คือบัตรเขาเรียกอะไรอะ เหมือนบัตรอะไรนะของไทยเขาเรียกอะไรนะบัตรประกันสังคมหรือเปล่านะคะเลขเป็นเลขที่มันเป็น unique นะคะที่มันเป็นไม่เหมือนใครนะคะทุกคนจะมีเลขประจำตัวค่ะนะเมื่อเมื่อทุกคนเนี่ยนะคะได้ได้เกิดมาแล้วก็แจ้งเกิดแล้วนะคะต้องมี National Insurance Number กันทุกคนนะคะซึ่งเบอร์เนี้ยจะกำหนดโดยรัฐบาลนะคะเหมือนเลขประจำตัวเลยนะคะแต่เราไม่ต้องถือบัตรนะคะอ่าไม่ต้องถือบัตรมีบัตรก็ได้แต่เขาจะให้บัตรนะคะให้บัตรมาแต่ซันนี่จำเลขของตัวเองได้ค่ะก็ไม่ต้องถือก็ได้นะคะแต่ถ้าเราไปติดต่อราชการหรือว่าอะไรที่เป็นของ government เนี่ยเราก็ต้องให้ National Insurance Number แล้วเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องให้บัตรเออหรือว่าให้เลขนี้ด้วยนะคะมันจะมีความเป็น unique มันมันเป็นหนึ่งมันไม่เหมือนกันเลยนะมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคนจะมีเลขที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะฉะนั้นเอ่อเอ่อ National Insurance Number หรือว่าเลขไอ้ตรงเนี้ยนะคะมันจะมีความเรียกว่ามีความต่างนะคะทุกคนเนี่ยจะมีเลขของตัวเองไม่เหมือนกันเลยนะคะซึ่ง ใครที่ทำงานนะคะเขาจะต้องให้เลขอันนี้กับองค์กรที่ตัวตัวตัวเขาอะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในอังกฤษหรือคนอังกฤษเองนะคะจะต้องให้เลข insurance number National Insurance Number หรือว่าเลขประกันสังคมนี้ในการจ่ายเงินด้วยนะคะซึ่งเลขอันนี้นะคะสามารถจะนำไปขอเงินเกษียณได้นะคะแล้วเลขอันนี้นะคะอยู่กับคุณไปจนเรียกว่า จน จนเสียชีวิตอะ number for life ไปเลยอะเลขเลขเลขอยู่กับคุณไปจนเสียชีวิตเลยนะคะ มันเป็นเลขที่เรียกว่ารหัสส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะคะ ฉะนั้นสำคัญนะคะ ฉะนั้นซันนี่ก็จำได้ทุกคนในประเทศอังกฤษนะคะ ซันนี่บอกเลยว่าเกือบทุกคนค่ะ จะจำเลขของตัวเองได้ เพราะมันสำคัญ เราไม่ต้องถือบัตรนะคะ เราไปติดต่อข้อมูลอะไรต่างๆ ถ้าเราให้ National Insurance Number นะคะ ก็รู้เลยค่ะว่าคนนั้นเป็นใคร อยู่ที่ไหน เกิดวันที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่อะไรนะคะ ซึ่งคนจะรับข้อมูลนี้ได้ก็คือ ข้อมูลของรัฐบาลนะ ฉะนั้น เนี่ยแหละค่ะ เป็นที่มาของเรียกว่าคนอังกฤษไม่ต้องถือบัตรประชาชนนะคะ แต่มีเลขประจำตัวค่ะ เลขประจำตัวที่มันไม่เหมือนใครค่ะ เป็นหนึ่งเดียวค่ะ เลขใครเลขมันนะคะ เลขใครเลขมันเลยนะคะ สามารถจะเช็คข้อมูลได้ว่าเกิดที่ไหน ที่อยู่ที่ไหน ย้ายมากี่ครั้งแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ก็เป็นส่วนดีนะคะ แล้วเวลาเขาจะเช็ค ไอ ดี ต่างๆนะ หมายถึงบัตรประจำตัวอะไรต่างๆ เขาก็สามารถจะเช็คได้จาก National Insurance Number หรือว่าบัตรเลขประกันสังคมเลขประกันสังคมนึกออกแล้วกว่าจะนึก <laughs> กว่าจะนึกออกได้นะซันนี่นะคะ เลขประกันสังคมนั่นเอง เพราะว่าคนอังกฤษนะ ทุกคนไม่ใช่ทุกคนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกอะไรอะ พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินที่จะออกไปเที่ยวต่างประเทศนะ แล้วแล้วก็เขาก็จะไม่มีบัตรประชาเอ่อไม่มีพาสปอร์ตหรือไม่มีหนังสือเดินทาง และบางคนก็ขับรถไม่ได้ เขาก็จะไม่มีเอ่อ driving license ฉะนั้นสิ่งที่จะแสดงตัวตนนะคะของบุคคลคนนั้นได้ก็คือ National Insurance Number หรือเลขประกันสังคมนั่นเองนะคะอ่าก็คงจะ พอจะเข้าใจเนาะสิ่งที่ซันนี่นำมาแบ่งปันนะคะ ว่าคนอังกฤษนะคะเขามีบัตรประชาชน หรือไม่นะคะเขาไม่ต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ แต่เขาจะมีเลขประกันสังคมนะคะ ที่เป็นหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครค่ะ เลขใครเลขมันแล้วไม่ซ้ำกันด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็มันก็เป็นข้อดีนะคะ ไม่ต้องพกบัตรนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องมี driving license หรือ passport ก็ได้ แต่เขาสามารถจะ identify หรือว่า หาข้อมูลได้ค่ะ จากเลขนั้นว่าคุณเป็นใครเกิดที่ไหนนั่นเองนะคะ ค่ะก็มาทักทายนะคะ ก็มา ข้อมูลสั้นๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ การใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษต่างถิ่นต่างแดนนะคะซันนี่ก็จะมามาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ จะย้อนอดีตไปเรื่อยๆนะคะ จากปัจจุบันไปถึงอดีตค่ะ ว่าซันนี่เนี่ยมาอยู่อังกฤษได้อย่างไรนะคะอ่าแล้วก็ทำงานอะไรครั้งแรกนะคะ แล้ว มีอะไรหลายอย่างเลยนะที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน และอยู่ที่เมืองไทยสนใจชีวิตในประเทศอังกฤษ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซันนี่ในการทำคลิปนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ Have a good day Bye bye ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ